อ่ะมาต่อยก2กันดีกว่า
ผมว่า ดอนูพลัง
เฮ้ยชนะเกมหนึ่งกูพอใจแล้ว
โดนซะขนาดนี้
ขอยึด
บึบปับบึบปับเลยไหมล่ะมึง
มือหนาแหกมาเลย
ทำไมรู้อ่ะ ขอยึดไป
รู้นานแล้วรู้นานแล้ว
เพราะ
โดนแต่ตัวเองด้วย
ว่าทำหายไง
โดนจนเบื่อแล้วเนี่ย
เปลี่ยนไปหนึ่ง
เดี๋ยวพอเลิกงานแข่งปุ๊บมาคืนเลย
แต่ปัทจิมันจะเก่งมันเก่งที่ผ่ายเลยแต่พอ
บอกกากก็โคตรกาก
แม่ง จะไม่มีอะไรมันก็ไม่มีจริงอ่ะก็ไม่มีอะไรเลย
คือนั่นมันตอนมี breakride ไงตอนที่
เออ
breakride มันออกมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
เฮ้ยเพิ่งจำได้เนี่ยว่าโกพลาดิน
แต่พอไอ้นี่เท่านั้นแหละเก่งเลย
เพราะว่าตัวเกรด2มันเกิดได้ไงนั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนั้น นี่มึงเปลี่ยนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
รอสไตล์มาโอ้โหโคตรเหี้ยเลย
ชนะเริ่มก่อนนะครับ
ทุเรศทุเรศหนักกว่าเดิมอีกเนี่ย
ไลท์เป็นโรมาริโอ ผ่านนะครับ
เฮ้ยโอ้โหเย็ดพูดชื่อด้วยพี่โชว์ให้เรา
จำได้ไปเดียว
ทุเรศมากอ่ะเดี๋ยวกูมั่ง เธอของฉัน ไลฟ์เป็นมังกรบอลประกาศอีกวนโนก๊อก เรียกสั้นๆว่าอีก๊อก
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เราได้นะ
อาตี
เข้าเลยครับอยากได้แดง
เอ็นเดอร์
แต่เป็นสนองเลยสองแต้ม
พลังแวน
มันไม่โม้เหมือนอาทิตย์ที่แล้วอ่ะดิ
เฮ้ยอ่านชื่อก่อนไลฟ์ด้วยอ่านชื่อก่อนไลฟ์
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ไม่ได้อินกับการ์ตูนขนาดนั้น
ไลน์ครับ สกิลข้ามหนึ่งเข้าโซ่ โม่สองโม่สอง
มึงรีบใช้อะไรนักหนาวะเฮ้ยกูไม่ได้เล่นนารุคามินะเว้ยกูจะได้ไปตีตัวเริ่มมึงอะ
เพิ่มมือไงเพิ่มมือ 9,000 ตีแวน
ตอนแวน
เราจะใช้แคนอะไร
ปล่อยเปล่า
ปล่อย เฮ้ยขี้พลังแวน
ไปโนโล
พี่พาวเวอร์
เทิร์นจั่ว
ผ่านแล้วผ่าน
เย้จั่วเทพว่ะบอกตรง ลง เอาอย่าเพิ่งเกาหัวอย่าเพิ่งเกาหัว
อย่าเกาหูดิเฮ้ย เฮ้ยอย่าเอาเท้าเอาอย่าเอาเท้าหลังเกาหู
เกาหู เฮ้ยไม่ได้ดิผิด
เฮ้ย
กด CP มันได้
เดี๋ยว
อะไรเรียกพ่อเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่ตะกี้พี่ลงผิดเฉย14,000แวน
เข้าเลยเข้าเลย
ฮิวพลังแวนเฮ้ยฮิวพลังข้างนี่
อุ้ยใช้ไม่ได้ผ่านบ้าผ่านบ้า ผ่านบ้าไม่ผ่านเหรอ
ไม่ผ่านตีแวนกิน
ไม่เนียนไม่เนียน
เออว่ะลืมไป
บอกแล้วใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ไหม ตะกี้พลังเลีย12,000แวน ตะกี้กูเช็คได้ฮิว
บอกเลย เอ๊ะจะลวงให้ผ่านเลยผมบอกเลยไม่เนียน
แม่งเลวไอ้เหี้ยเล่นกันเองมึงก็อย่าตีเนียนใส่ไอ้เลวไอ้ทุเรศอาคีพ่องเนี่ยไอ้เหี้ยตีเนียนสัสๆอ่ะ
นี่
ตีข้างตีข้าง
ปล่อยเก็บเป็นที่อะไรอ่ะ
ที่พลังข้าง
อันนี้เขาเรียกว่า
ที่พลังข้าง
โอ้
เฮ้ยมันแรงว่ะ
9 3 ที่
โอเค
แรงว่ะ
ปล่อยเปล่า
ไม่ปล่อย
เอาไม่ปล่อย
รักษาแดมรักษาแดม
โอ้โห
กูจะกดดันมัน เอาไป
ต้องแบบนี้ไม่โชว์ความสูงให้เรารู้
เอ้ยกูตีไปเดี๋ยวมันกระเจียนได้
คุณเซตลองรู้บอกคุณเซตลอง
ตอนนี้
นิสัยส่วนมากจะเป็นยังไง
มึงเอาตัวนี้กูไปกิน ไป
โอ้ background ใหม่ทั้งสวยสดงดงาม โดยเฉพาะ background สีเขียว
อ๋อใช่ครับ
ป้าขาสวย
สีน้ำเงินอะไรไม่รู้
เฮ้ยกูชอบของกูทำไมมันเท่
ถ้าลูกชนะ
เฮ้ยแต่ก็ดีนะดีกว่าแบบ background
วิ่งแก้ผ้ารอบบ้าน
สีน้ำเงิน
ซื้อมาซ้ำๆกันเพื่ออะไรวะ
สองรอบ
ไม่รู้
เออ
ความชอบไง
ไม่หมายถึงจะให้กูซื้อซ้ำกับมึงเหรอเพื่ออะไรวะ
เออ เปล่า
มึงหนึ่งแวน
5,000ครับ
มึงหกแวน
เข้าเลยเข้าเลย
แล้วว่าเราควรจะเปลี่ยนไอ้คนในกลุ่มคนน่าจะเปลี่ยน playmat มาไง
แพ้ลูกจะดูหนังโป๊ เป็นกลางหัว
ฮิวพลังแวน
ถ้าลูกชนะ
เอนเทอร์
ลูกจะปั่นจักรยานแก้ผ้ารอบหมู่บ้าน
เราจะเอามิโนว่ามาก็
ผ่านเอน
อ้าวโอเคโอเคถ้ากูแพ้
เกรงใจ
ตีแวนตีแวน
กูแพ้มึง
อ่ะปล่อย
วิ่งรอบพันทิปสองรอบมาแก้ผ้าของกูเอาเปล่า
อยากตีแวนแล้วกู
ผ่านนะผ่านผ่าน
เงียบ นั่นโจวะ ลีเจียน
อุตส่าห์แยกเอาไว้เนี่ย
เฮ้ยคนเป็นการจัดดีเห็นป่ะ
ไม่โชว์ให้เขาดูหน่อย
ลืมหมดแล้วน่ะวางอะไรบ้าง
โอ้ยจะ
ฮิวคี
เชื่อกูต่อไป
มาพอ
โอ้
ตายตายเถอะ
ไม่ตาย
ปล่อยรัวๆเลย
ตัด
มีใบนี้อยู่กลัวอะไร
เฮ้ย เปิดเพลงซาวแบบในภาคสี่เพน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 เพ
ก็บอกกูลืมไว้อะไรของมันกูลืมบอกมันขอโทษ
น แต่ที่ในการ์ตูนมันชอบเปิดเวลาตัวร้ายลีเจียนเนี่ย
แต่จริงๆซาวไอซาวพวก OST ของแวนการ์ดนี่หายากมากเลยครับ
ก็เขาไม่ทำขาย
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
ภาคหนึ่ง
เอา
ทำขายอ๋อวันนี้เราอยู่ที่ไหนวันนี้เราอยู่ที่พันทิพย์วงวานชั้น4ที่เดิม
อะไรวะ
คือ
เพื่อ
ที่เกียรติที่กูก็อยู่ที่นี่
เอื้อเฟื้อสถานที่โดยร้านอีดิกแมจิกนะครับใครสนใจก็มาอุดหนุนกันได้
แล้วมันเป็นพ่อบ้านแมว
ช่วยเขาขายของหน่อย
ล่างไหนหน้า
มันหนึ่งวัน
เฮ้ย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 
เค
มือสั่นเลยกู ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่เจอนี่โตแล้วไอ้25,000เกมเจอ
พีจีครับ ทิ้งไป
โอ้ทิ้งบัญชีเลย
เฮ้ยอะไรวะกูตี25,000เองขี้เดียวด้วยมึงรีบโยนเลยเหรอวะป๊อตว่ะ
พีจีเลย
เขาจะทำหลุมทำโมหลุมโมหลุม
เฮียอะไรกูเห็นมันถมหลุมตั้งแต่ต้นเกมเลยแป๊บเดียวแม่ง2 เธอ4
ไอ้เขาจะมีแผนอะไรก็ได้เนี่ย
ไม่กลัวเว้ยกูแดมเดียว ใบหนึ่งใบสองเงียบ ไม่เป็นไร ซอยแวนเข้าไปอะไรกูไม่เพิ่มดอกให้มึงหรอก
ไม่เพิ่มดอกไงเพิ่มแดง
ได้
น้องไง หมดแนว
5,000
โอเคไม่ดีแล้วที่มึงใส่อ๋อลืมก่อน
5,000
ไม่มีออโต้นะเว้ย
หัวเราะ หัวเราะได้สะใจมาก
นี่มือเหลืออะไรวะเนี่ย
หัวเราะออกแนวชั่วร้าย
มึงส้นตีนพูดตรงๆเลยก็ได้
มึงต้องไปหาคลิปเจอโรมวาเลสกาดูหัวเราะแบบนั้น
ไม่ล็อกเหรอ
ตัวโกงชัดๆหาย
พลัง
รู้จักว่าเจอโรมวาเลสกาเลยก็ไม่รู้ไปดูก่อนแค่ภาคแรกซะ
สกิลไปนี้
ภาคสองก็ได้
แม่ชวนดูหนังอีกแล้วอ่ะโอ้โห
ลงมา
คนมันติดหนังต้องเข้าใจเดี๋ยวเย็นนี้ต้องกลับไปดูด้วย
แม่งเกลียดตูดนะ
1 ทุ่ม 15ช่องโมโน
สูตรไหมล่ะ
โปรโมทด้วยครับผมโอ้โห
ไม่ได้ค่าโฆษณาสักบาท
แต่ชวนดูไง
ไอ้หนังเขาสนุกจริงเว้ย
ได้ติดเป็นเพื่อนกัน
17,000 12,000 15,000มีละ
ชอบเสียงหัวเราะเขาหายเลย
21,000ไป
ปล่อยเลย ฮิวลด1
ไม่
ไหนหัวเราะแบบชั่วร้ายสิ
พอละชนะทำไม่มี
เฮ้ยต้องเข้าสถานการณ์ดีๆเว้ยถ้าเข้าสถานการณ์ชั่วร้ายเราก็จะหัวเราะกันเลย
ช่วงเวลาปกติจะไม่ออก
เฮ้ย
ต้องการที่มีสถานการณ์ชั่วร้าย
ตัดเข้าตัดเข้า
หมื่น
ตัวนี้ยืนอยู่แล้ว
ตีข้างเหรอ
ใช่ไหม
แต่ยังไม่ได้ชุบมา
ทุบขูดขูด
แต่
ลงมือ
สกิลโม่ 3
ไม่ได้
เฮ้ยมึงโซถูกหรือเปล่าเฮ้ย
เออ
ถูก
ไม่ได้แล้ว
มีทั้งหมด
โอ้ยแล้ว
มึงมันขี้ตีเนียนด้วยอ่ะกูโคตรจะไม่ไว้ใจเลย
บวก 3,000
มีแต่ตัวนี้เว้ย
ทำอะไร
ลงไง
เบรกไลท์ 30,000 30,000
ไม่ต้องรีเทคก็ได้
ไม่รู้แวนปล่อย
ค้าง
เฮ้ย
เอ้
ทิกเกอร์ไปเลยบอส
ย
อยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ย
หมื่น 21,000 26,000 ดอกพลังข้าง
20 ข้างนี้
ว้า กูปล่อย
19,000
ปล่อยตีมา
ของสองใบ
20เอง 20เอง
อย่าดิ กูกามึงก็ตีซ้ำอยู่ดีอะปล่อยดีกว่า
เอาแค่2 ใบ
เพิ่มลูก
เอา6 ใบไปเลย
23แวนนี้
เดี๋ยวน้อยใจขอแดมนิดนึง
ผ่านแล้ว
เจี้ย
หลุมไป
นี่ตัวบูทอันชั้นดีของข้า
ทันจัว
โน่อะไรจะมาสู้กับตัวบูท
มือหนึ่งแวน
5,000
ไม่ตรงเลย วันนี้เขาจะใช้เด็กไลน์
อ่ะ 20,000 แวนธรรมดาธรรมดา
มีคนเอาโมนานมา
31 31
ทีพลังค้าง ทางตีกินหนึ่งพลัง 26,000
โมนานมา
26เลยเหรอ
26 2 คี
เอาสอง
31
เอ้ยโอ้ย
ก็รู้อยู่แล้วนะว่าคน
ได้เดียว
มันเข้าเลย
โหเจี๊ยบอีกแล้ว
ลงนะเฮ้ยจ่ายตังค์มาด้วย
โอเค
เปลี่ยน ได้
โอ้โห
ฝั่ง ตัดด้วยหนู
อะไรเข้ามา
ฮิฮิคิว เจ็ดสาม
กูกลัวมึงเอากรรไกรมาเหลือเกิน
ดูเป็นดอก
สกิล
อย่าว่าวแค่นั้นพอ
ไม่ใช่ดอ
ไม่ว้าว
โอ้
ไม่เป็นไรไม่มือเยอะ
ดอไหมเพื่อน
มาทำไมอ่ะ ไม่ต้องไม่บวกกันนะ
เออ มึงต้องไปบุกพลังนี่มาอีกมาอีก
ลงมาดูดิมีอะไรบ้างวะ โอ้โห trigger เต็ม trigger เต็ม
ไม่บอก
deck ไว้ยังน่ากลัว
กูว่ามันไม่บวกพลัง บวก3,000ที่
skill ใบนี้นะ
มา
ใบนี้
คุณไง
โอบาสอง
สามพันข้าง
มา
คุณมาทับแล้วไงต่อ
อ่ะพีจีเร็วเร็วเปลี่ยนจี2-3พีจี
สามเหรอไม่
พีจี
ปล่อย
skill เมื่อเทียบโมสาม
โอ้รู้ว่าไม่มาเว้ย
ไม่มี trigger เลย
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
ใคร
โม่งนี้น่ากลัวเลย
trigger เต็ม deck อ่ะ
จบเลย
เฮ้ยอันนี้เสียวจริงว่ะ อันนี้แย่ของจริงแล้วอ่ะ
ทำไม
ก็แกนบูมันร้ายกาจตรงนี้นี่เอง
ไอ้โม่ครับ normal unit ออกหมด
ไอ้เหี้ยดาบ มาแล้ว
เหลือแต่ trigger ไว้
ไม่ต่อให้โม trigger มันก็เจี้ยนกลับเลย จนในกองแม่งมีแต่ trigger ไอ้เหี้ยเช็คสองลูกตลอด เด็กขี้เหลี่ยม
ต้องพันข้าง
เฮ้ยไปว่าไม่ได้แหม่แท็กติกเขา
เจ็ด skill
การเลย skill ก่อน skill ก่อน
ไม่ใช้
เอา
ไวไปหน่อย
เอามาดิ
เออด่านนี้ไม่ใช้แล้ว
โอ้มาอย่างนี้ไม่ใช้แล้วล่ะใช่ไหม
เฮ้ย
ที่พลังครั้งนี้
รู้เปล่า deck คุณหนึ่งใบอ่ะมันมีตัวอะไรที่มันแปลกประหลาดกับ deck คนอื่นเลย
ฮิว
สี่เหรอ
ป้องกันด้วยฮิว
ผ่านครับ
ที่พลัง36,000
แล้วจัว
ทำอะไรได้
ได้เดี๋ยวต่อไปจะทำอะไร
สกิลมัน
ใช้หมดบ้านใช้หมด
ที่บท
ลงนี่
เอ๊ะ
ลงนี่
บ้านก็จะหมดแล้ว
27,000เบาๆ
ไม่พอแล้ว
ขี้พลัง
20,000แวน
20,000แวนนะ
ขี้พลัง
เดี๋ยวแม่ใหม่
ขนาดนี้ตายก็ได้เพราะคุณ
ตีกิน
ตายเถอะพวกคุณ
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
ลองแล้ว
ขูด26,000แวน
ผ่าน
ตายเถอะพวกคุณอย่างนี้
แล้วมึงก็ต้องเอาไว้ใต้
ไม่26เหมือนกันป่ะ เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอม
เออก็เอาอีก26,000 กิน
ต่อ รู้ทัน
อะไรมันจะดวงซวยอย่างนั้นวะ
สกิลกิน1312
เอามาส่งนะ
แรง
2 41,000
ว่าแล้วมึงต้องออก
เอาข้าง เอาแวนเอาแวนเอาแวน
เอ้ย
ตายแล้วนะ ตีข้างตีข้าง เออตายก็ได้
ก็เดินจัว
ตายเถอะอย่างนี้
ตายก็ได้นะ
อยู่ทำไมล่ะ
โคน
ยอมแพ้แล้ว
ตีไปต่อไปฮิวไปต่อไปฮิว
ตี
เข้าเลย
27,000
ทีเดียวเอง
คิววัน
เออ
ที่แวนข้าง
นิดเดียวเอง
เอ้ยจบไปครับ
โอเคชนะ
ชนะ 2-0 อีกแล้วเฮ้ยอะไรวะคุณผมเพิ่ง3แต้มเองคุณแพ้แหละเนี่ย
2-0 โอ้โหโคตรโหดเลย
วัน
ยังไงก็ได้นี้
ติดแล้วเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราจะขอตัดและขอเรียง deck ทั้งสองของทั้งสองฝ่ายก่อนนะครับจะมารีวิวดูว่าใน deck สอง deck นี้มีอะไรบ้าง
โอเคครับ
โอเคตัด part ครับผม